ก่อนที่จะไปรับชมนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe ให้ป้าบีด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ดูกัน โอ้ไม่เหลือซากเลย เฮ้ยสนุกมากมีแต่คนแบบเก่งๆอะนะงั้นคุณเล่นกับฉันเลยแล้วกัน มาจ้ะ เอาว่า กับผีหัวโลนะ ครั้งนี้จะขอตรงกลางเก้าแล้วกัน รู้สึกว่า เลขสวยบรวยมากๆโอเค หา เอ๊ะเขาเริ่มใกล้ตัววะ น่าจะอยู่ไกลตัวน่าจะอยู่ ฝั่งเรา แน่ๆหรือเปล่า อ่ะกดอย่างนี้คือเขาอาจจะเล่น เราเดี๋ยวเราจะเหลือไว้ เราจะไม่กดตรงนั้นนะให้เขาคิดว่าเราอาจจะใส่สิบสามก็ได้ โอเค เราจะแบบว่าเบี่ยงให้เขารู้สึกว่ามันแบบอาจจะเป็นยาพิษก็ได้สิบสามเราจะให้เขาคิดแบบนั้นหรือไม่เขาก็อาจจะใส่สิบสามให้เป็นยาพิษเราโอเค โอเคทำทำให้เหมือนว่า ให้กดดันให้เขากดสิบสามให้เขาคิดว่าสิบสามเป็นพิษ อ่ะฮะ อืม คือตอนเนี้ยเขาไม่กดสิบสามก็จริง เขามาเล่นฝั่งเราด้านล่าง อ่ะฮะเพราะว่าอยู่ด้านล่าง น่าจะประมาณสิบสอง สิบสาม สิบเจ็ด สิบแปดอันเนี้ย ค่อนข้างน่ากลัว ฉะนั้นเราจะเลี่ยง เพราะว่าเขากล้าเล่นแสดงว่าเขาแบบวางแน่เลย ดูจากสนามปีบแสดงว่าไอ้สี่ไอ้สี่เลขที่แบบบอกไปก็คือแดงโคตรเสี่ยง อันเนี้ยคือเรากดไปแล้ว มั่นใจเลยอะคือถ้าเราอย่างเงี้ยไม่โดนใช่ไหมมั่นใจแล้วว่าชัวร์ ค่อนข้างมั่นใจเลยเว้ย อามา เอาตรงนี้แล้วกันโอเคน่าจะไม่เสี่ยงไอ้ฝั่งนั้นเราอะเสี่ยงร้อย มาค่ะคุณจะกดหรือเปล่า อ่ะโดนนะคะ อาชนะอีกแล้ว พอเราชนะเยอะๆอะรู้สึกได้เลยว่ากดดันโอเค <laughs> ส่วนมากเราจะเอาไว้ใกล้ตัวตัวเองมากเพราะเรารู้สึกว่า ถ้าเอาไว้ฝั่งเขามันง่ายเกินอะคือไม่ใช่หรอกเขาจะเลี่ยงไม่กดฝั่งตัวเอง เราก็เลยเอามาใส่ไว้ฝั่งเราซึ่งมันก็จะมีสองอัน เขาก็น่าจะ ใส่เหมือนกันนี่เขาลังเลนะเห็นไหม เขาลังเล โอเคเขาไปล่าง โอเคเราก็ไล่เลย <laughs> อะฮะ เขากำลังบีบอยู่นะ อ่า น่าจะอยู่ ตรงกลาง อือฮึ เราก็บีบได้เหมือนกัน โอเค พี่สาว โอเค เขาบีบ แสดงว่าอยู่ฝั่งกลาง ฝั่งกลางฝั่งเรานี่แหละ โอเค พี่สาวจิ้มเลขเลยคะ อ๋อ แสดงว่านี่แหละ ใช่แล้ว อือฮึ เน้นไวค่ะ เน้นไว อย่าคิดเยอะ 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 ทุกอย่างอย่าคิดเยอะ ค่อนข้างชัดเจน อือฮึ เราเอาไกลไว้ก่อนเลยค่ะ เพราะว่าเรารู้แล้วว่าเขาน่าจะวางโซนเราฝ่ายแบบว่ากลางๆ ค่อนข้างไปทางเรา อ่ะโดนนะคะพี่สาว Goodbye <laughs>